ค่ะขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำฝน channel ค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าเนาะค่ะกับมื้อนี้ก็มาเอางัวออกคอกนำกันค่ะพี่น้องก็พอดีย่างมาพ้อเห็ดหน้าแหล่นำกันค่ะ ก็เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจในเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาเนาะค่ะ ค่ะก็ มาพ้อเห็ดหน้าแหล่นำกันค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เอางัวมาออกคอกเนาะค่ะก็พอดีมาพ้อเห็ดหน้าแหล่ กำลังจูมงามๆเนาะค่ะ สองดอกงามๆค่ะพี่น้อง ค่ะกำลังแกงแซ่บค่ะพี่น้อง อยู่ฝั่งพี่อีกนำเนาะค่ะ ฮอยเพิ่นแตกขึ้นเนาะค่ะ โอ้น่าจะมีโอ้มีสองดอกค่ะเบียดกันขึ้นค่ะ เพิ่นขึ้นบ่ขึ้นมาบ่พ้นเนาะค่ะ ขึ้นมาบ่เบิดขึ้นมาบ่พ้นค่ะก็เลยเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ ก็เลยได้แค่ดอกเดียวค่ะ ใต้ใบไม้ก็มีค่ะ ดอกสีม่วงๆค่ะ มีดอกน้อยอีกดอกหนึ่งนำค่ะกำลังขึ้น แต่ดอกน้อยค่อยเอามือใหม่เนาะค่ะ ผึ้งน้อยๆอยู่เนาะค่ะ พี่อีกดอกหนึ่งค่ะ กำลังสิพ่นดินขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง อยู่นำใต้ใบไม้เนาะค่ะก็ต้องสังเกตเบิ่งดีๆค่ะ พี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ อืมเคลียร์นำใต้ใบไม้เนาะค่ะพี่น้อง พ้อสองดอกค่ะ งามงามค่ะ มื้อนี้มีแดดแต่เช้าเลยเนาะค่ะ ค่ะก็หม้องเก่าหม้องเดิมเนาะค่ะที่เคยหาเนาะค่ะพี่น้อง คันนาคือเก่าค่ะ อืมเห็นแวบๆค่ะ บางทีใบตองก็ปกอยู่เนาะค่ะก็บ่ได้เบิ่งดีค่ะพี่น้อง พี่ อืมจนว่าสิบานถิ้มเบิดล่ะ จนว่าสิเฒ่าเบิดล่ะค่ะพี่น้อง พี่อยู่นำเงาไอ้ต้นหญ้าคาเนาะค่ะ ป๊าด คันบ่ส่องเบิ่งดีๆก็บ่เห็นค่ะพี่น้อง สามดอกนำกันค่ะ ป๊าด แม่นว่าบ่เปิดเบิ่งกะเฒ่าถิ่มก่อนค่ะพี่น้อง มาหน้าซุมื้อค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้มาส่องเบิ่งซุมื้อเนาะค่ะ เห็นเห็ดออกอีกก็เลยลองมาเปิดเบิ่งมาส่องเบิ่ง ย่างกาย เอางัวมาล่ามค่ะ ก็เลยเห็น สังเกตเห็นสองสามดอกเนาะค่ะ ก็เลยลองมาย่างเบิ่งค่ะ หันหลังมาพี่น้อง กลับหลังหันมาพี่ สองสามดอกเนาะค่ะ มีแต่ดอกกำลังบานค่ะ สากว่านี้บ่ได้เนาะค่ะ สากว่านี้ก็บานถิ่มหมดก่อนค่ะ อีกค่ะ อาดอยู่พี่ก็สามดอกค่ะกำพวมงามค่ะ ดอกบักงามบักใหญ่ค่ะ เกือบแม่นบ่มาเบิ่งค่ะ แม่นสั่นแล้วแม่นเฒ่าถิ่มก่อนค่ะ สามดอกงามๆนำกันค่ะ เห็ดหน้าแหล่แข็งแห้งค่ะ สามดอกนี่ ป๊าด งามอีหลีพี่น้อง ค่ะ ไปต่อค่ะ พี่ทางพี่ก็มีคือกันค่ะ โอ้ย ดอกจะเป็นบานพุ่นน่ะ เฒ่าถิ่มก่อนค่ะพี่น้อง เป็นตาเสียดายเด้หั่นนี่ เบิ่งดอกนี้ก่อนค่ะ ว่าเอาได้บ่ ดอกนี้น่าสิได้อยู่ค่ะ เอาได้อยู่เนาะค่ะ ดอกนี้ เสียดายค่ะ มันอยู่ในกองไม้เนาะค่ะ บางเทื่อก็บ่สังเกตเบิ่งอีหลีก็บ่เห็นเนาะค่ะ บางเทื่อเพิ่นก็โผล่มาหั้นได้พ้นดิน ใบไม้ปกไว้แหน่จั่งซี้ค่ะ อืม พี่อีกค่ะ สองดอกค่ะ จุ่มๆสองดอก ป๊าด คือจุ่มงามแท้บาดนี้ เป็นตอนสอนคือหยังพี่น้องบาดนี้ พี่ค่ะ อยู่ในหม้องไม้พี่ค่ะ พี่ค่ะดอกหนึ่งทางไหนพุ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ กำลังแกงแสบๆเนาะค่ะ ดอกนี่ก็พ่วม ขึ้นแล้วค่ะ คันปล่อยไว้มื้ออื่นก็ถ้าบ่ได้มาเบิ่งก็ สิเฒ่าถิ่มซื่อๆค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นเนาะค่ะ พี่ค่ะ บางเทื่อบางที่อยู่ในใต้ใบไม้ก็บ่ได้เปิดเบิ่งเบิดเนาะค่ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกค่ะ สวยงามค่ะ ดอกนี้คือลมเนาะบาดนี้สงสัย จูงงัวออกมาบางหันสงสัยงัวเตะลมค่ะพี่น้อง นี่อีกค่ะ กำลังขี้ดินแตกขึ้นเนาะค่ะ ป๊าดดอกกำลังงาม เบิ่งล่ะพี่น้อง อยู่ใต้ใบไม้ ใต้ใบไม้แห้งเนาะค่ะโอ้ดอกนี่ เพิ่นหมุนขึ้นหลายเนาะค่ะเพิ่นเลยเป็นจั่งซี้ ค่ะใบไม้ปกอยู่ค่ะ มันหมานเลยค่ะมื้อนี้ หม่องเก่าหม่องเดิมค่ะที่เคยหา คันนาข้างเถียงนาน้อยนั่นเองอันนี้กำลังน้อยๆค่ะ เลยว่าสิบ่ทันได้เอาเนาะค่ะมื้ออื่นค่อยมาจอบอีกเนาะค่ะ พี่น้องดอกนี้ขนาดย่างขามมาบ่หันนี่เนาะค่ะ ใบไม้ปกค่ะใบไม้แห้งปก อยู่ใต้ต้นกกสาดเนาะค่ะ ป๊าดเบิ่งล่ะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดดอกป๊าด แดดเริ่มออกเนาะค่ะ มื้อนี้ส่งน่าจะแดดแห้งในจักหน่อยค่ะ ขนาด บรรยากาศยามเช้าเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ว่าเช้าแห้งค่ะมื้อนี้ก็ เดี๋ยวออกมาสวยในจักหน่อยอยู่ค่ะพอดี ทำธุระอยู่เนาะค่ะ ดอกนี่หน่อยโพด เพิ่นมาเอาใหม่มื้ออื่น มันหมานนำกันค่ะมื้อนี้ พี่ละพี่น้องกำลังโผล่ขึ้น อ่ะ พี่ค่ะ เอาไปกินมื้อใหม่นำเนาะค่ะ ดอกนี้สิเอาอยู่ค่ะพี่น้อง อันนี้ยังบ่ได้เอาเนาะค่ะ เออเห็นแต่ขาเนาะหัวหลุดไปทางไหนเนาะบาดนี้ สิเป็น งัวเหยียบเนาะค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง อืม มื้ออื่นต้องมาจอบเบิ่งใหม่แล้วเนาะค่ะ บรรยากาศแปดโมงกว่าๆเนาะค่ะมื้อนี้ได้เอางัวออกสวยแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง พอดีค่ะทำธุระอยู่เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดกาจะขอลากันไปก่อนเนาะค่ะพ้อกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ